ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ขอดูอีกหน่อย เนฟยังไม่ตัดเกรดเชสโก แกรี่เนวิลกล่าวว่ายังไม่สามารถหาข้อสรุปความคุ้มค่าของเบนจามินเชสโกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยเขากล่าวว่าดาวยิงรายนี้ดูแปลกๆและไม่ค่อยเข้ากับทีมสักเท่าไหร่ เชสโก้ทำได้เพียง สอง ประตูจากการลงสนาม สิบเอ็ด นัดให้กับแมนยูไนเต็ด และมีปัญหาในการสร้างผลงานในเกมเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ภายหลังจบเกมเนวิลตำนานของสโมสรรู้สึกผิดหวังกับผลงานของเชสโก้ในเกมที่พบกับฟอเรสต์และยอมรับว่าเขายังคงรอคอยที่จะเห็นผลงานที่ดีขึ้นจากนักเตะที่แพงที่สุดของแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์รายนี้ เมื่อถูกขอให้ประเมินฟอร์มการเล่นของเชสโก้หลังจากที่ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีทำประตูไม่ได้เป็นเกมที่ ห้า เนวิลให้สัมภาษณ์กับ เอ็น บี ซี Sport ว่าผมยังไม่ได้มองเขาในแง่ดีไปมากกว่านี้ยังไม่มีข้อสรุปสำหรับเขา เขายังดูห่างไกลจากนักเตะคนอื่นๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเทียบกับคนอื่นๆที่เข้ามาในช่วงซัมเมอร์อย่างมาชุดคุนย่าและไบรอัน เอ็มเบอโม การเล่นของเขาดูแปลกๆเขามีโอกาสดีๆอยู่ สองสาม ครั้งในครึ่งแรกตอนที่บอลลอยข้ามหัวเข้าไปแต่จังหวะการเล่นของเขาก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดยราคา แปดสิบ ล้านปอนด์คุณอาจจะพูดได้ว่าเขายังเด็กมีศักยภาพสูงและเพิ่งจะเริ่มปรับตัวได้แต่คุณก็ยังอยากเห็นอะไรมากกว่านี้อีกหน่อย เปิดสถิติอามัดยิงในลีกครึ่งหลังทั้งหมดเผยสถิติการทำประตูในพรีเมียร์ลีกของอามัด ดิอัลโลตัวรุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังทั้งหมดรวมประตูล่าสุดที่ยิงใส่นอตติงแฮมฟอเรสต์สตาร์ทีมชาติไอวอรี่โคสต์ยิงประตูสุดสวยให้ปีศาจแดงตามตีเสมอ สองต่อสอง ในเกมที่ซิตี้กราวด์ช่วยทีมรอดพ้นความพ่ายแพ้และเก็บหนึ่งแต้มกลับบ้านประตูนี้ถือเป็นลูกที่สิบที่อามัดทำได้ในพรีเมียร์ลีกให้กับยูไนเต็ดและทั้งสิบประตูนั้นเกิดขึ้นในครึ่งหลังทั้งหมดซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดเมื่อประตูทั้งหมดเกิดขึ้นในครึ่งหลัง อามัดพูดถึงประตูของตัวเองในนัดนี้ว่าผมไม่รู้ว่านี่จะเป็นประตูแห่งฤดูกาลหรือเปล่าเราผิดหวังจริงๆที่ได้แค่แต้มเดียวกลับบ้านตอนนี้เรามีความมั่นใจเราเชื่อมั่นในผู้จัดการทีมและระบบเรากำลังพยายามทำอย่างสุดความสามารถเราเชื่อในผู้จัดการทีมเช่นเดียวกับที่ผู้จัดการทีมเชื่อมั่นในตัวเรา รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอธิบายถึงเหตุผลที่ไม่ส่งแนวรุกลงไปเพิ่มในเกมที่ทีมบุกเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองต่อสอง ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ผ่านมา เกมนี้ทางนายใหญ่ชาวโปรตุเกสเปลี่ยนตัวสำรองเท่าเดิมโดยเอาแพทริค ดอร์กูลงมาแทนเดียโก้ ดาโลนาทีที่ หกสิบแปด และนุแซมาซาอุยแทนที่เลนี่ โยโรนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด โดยทีมยังมีคอบบี้ไมนูเมสันเมาส์และโจชัวเซิร์กซีอยู่ข้างสนาม เมื่อถูกถามถึงการตัดสินใจที่ไม่ส่งผู้เล่นในแนวรุกลงไปเพิ่มทางอโมริมตอบว่าการส่งตัวรุกลงสนามมากขึ้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะเล่นได้ดีขึ้นดาโลมีโอกาสครอสบอลได้หลายครั้งแต่มันเป็นเท้าข้างไม่ถนัดดังนั้นดอกูจึงถูกส่งลงมา มาซาอุยเป็นฟูลแบ็กดังนั้นเราพยายามใช้จุดแข็งของนักเตะเรามีผู้เล่นสำรองที่มีคุณภาพแต่ผมคิดว่าถ้าเราหยุดเกมบ่อยเกินไปมันจะทำลายบางอย่างไปด้วยสำหรับเกมถัดไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ในวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน ควรแก้กฎฌอน ไดช์กุนซือนอตติงแฮมฟอเรสต์เรียกร้องแก้กฎเกี่ยวกับ วี เอ อาร์ พร้อมวิจารณ์ผู้ตัดสินผิดพลาดจังหวะให้เตะมุมเป็นที่มาประตูขึ้นนำของคู่แข่งหลังเปิดบ้านโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตีเสมอ สองต่อสอง พรีเมียร์ลีกวันเสาร์เจ้าป่าเสียเตะมุมนาที สามสิบสี่ ซึ่งพวกเขาพยายามประท้วงบอลยังไม่ออกหลังแต่ดาเรนอิงแลนด์ผู้ตัดสินในสนามไม่รับฟังตามกฎแล้วห้อง วี เอ อาร์ ภายใต้ทีมโรบินสันไม่สามารถแทรกแซงคำตัดสินขณะที่บรูโน่ แฟร์นันด์สครอสให้คาซิมิโร่โขกพาปีศาจแดงบุกนำบอลไม่ใกล้เคียงกับการออกหลังแม้แต่น้อยไมค์ดีนอดีตเปาพรีเมียร์ลีกแสดงทัศนะผู้ตัดสินและผู้ช่วยมองไม่เห็นเหตุการณ์พวกเขาแค่คาดเดาแล้วให้เตะมุม ผมดูภาพช้าแล้วมันเป็นคำตัดสินที่ไม่ถูกต้องและไม่เป็นใจให้เราได้สัมภาษณ์หลังคุมฟอเรสต์แข่งเป็นนัดที่สาม ผู้ตัดสินให้คู่แข่งได้เตะมุมทั้งที่มันไม่ใช่เตะมุมสัปดาห์ที่แล้วพวกเขาก็ทำแบบนี้กับเรามันเป็นการตัดสินที่แย่มากมันต้องมีความเปลี่ยนแปลงดูเหมือนว่าวันนี้ผู้ช่วยผู้ตัดสินจะสามารถมองเห็นได้จากระยะไกล เจ็ดสิบแปด หลาจังหวะแบบนี้คุณต้องยกให้ผลประโยชน์ทีมรับทำไมพวกเขาถึงตัดสินให้ทีมรุกผมรู้ว่าพรีเมียร์ลีกและแฟนบอลต้องการประตูเพิ่มขึ้นแต่เรากำลังต่อสู้ด้วยชีวิตเพื่ออันดับในตารางแน่นอนเราควรรับมือสถานการณ์หลังจากนั้นได้ดีขึ้นแต่มันเป็นเรื่องยากสำหรับทีมที่จะยอมรับคำตัดสินแบบนี้นั่นเป็นจังหวะที่นำไปสู่ประตูโดยตรงทำไม วี เอ อาร์ ถึงไม่เข้ามาแทรกแซงเราควรทำแบบนั้นเพราะมันใช้เวลาแค่แปดวินาทีเพื่อตัดสินว่าบอลออกหลังหรือไม่ เนโกวิลเลียมจัดการแซวแฟรงค์อินเลตแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้โด่งดังจากไวรัลที่ประกาศไม่ตัดผมจนกว่าทีมจะชนะ ห้า นัดรวดหลังจากสถิติชนะรวดของปีศาจแดง set zero ใหม่อีกครั้งฟูลแบ็กของ Nottingham Forest และอดีตนักเตะลิเวอร์พูลได้โพสต์ข้อความบนทวิตเตอร์เพื่อแซวไปยังอินเลตเจ้าของ account The United Stand หลังจากที่ปีศาจแดงเสมอกับ Nottingham Forest ที่ซิตี้กราวด์ สองต่อสอง วิลเลียมโพสต์หลังเกมว่าเราคู่ควรมากกว่าหนึ่งแต้มแต่พ่อหนุ่มไม่ตัดผมนั่นคงต้องรอไปก่อนอินเลตใกล้จะได้ตัดผมตามที่รอคอยมานานโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดินหน้าคว้าชัยชนะติดต่อกันสามนัดรวดก่อนเกมวันเสาร์เขาเริ่มต้นการ challenge นี้เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเพื่อสร้างความบันเทิงในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดของสโมสรและตอนนี้ยอดผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียของเขาพุ่งสูงขึ้นจนมีแฟนๆ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน คนบน Instagram ทำไมประตูเปิดเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับ Nottingham Forest ถึงถูกมองว่าน่าขันและกลายเป็นเรื่องถกเถียงนักเตะฟอเรสต์รายหนึ่งถึงกับโพสต์แซวแมนยูไนเต็ดบนโซเชียลมีเดียหลังจบเกมฌอน ไดช์ผู้จัดการทีม Nottingham Forest แสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อประตูเปิดเกมของกาเซมิโร่ในนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับฟอเรสต์เมื่อวันเสาร์โดยเขายืนยันว่าลูกเตะมุมที่นำไปสู่ประตูนั้นไม่ควรจะมีตั้งแต่แรกพร้อมเรียกเหตุการณ์นี้ว่าตลกสิ้นดีสำหรับฟอเรสต์นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ ทีมของพวกเขาถูกตัดสินผิดพลาดจากผู้ช่วยติดต่อเนื่องกันเป็นสัปดาห์ที่สองเมื่อสัปดาห์ก่อนมาคัตทาเวอร์เนียของบอร์นมัธยิงได้จากลูกเตะมุมที่ไม่ควรให้และในเกมล่าสุดกับยูไนเต็ดภาพช้าแสดงให้เห็นว่านิโคโลซาโวนาสามารถเก็บบอลไว้ในเส้นได้ก่อนบอลออกหลังแต่ผู้ตัดสินกลับให้เตะมุม มันไม่ใช่เรื่องคลุมเครือเลยไดกล่าวกับสกายสปอร์ตหลังเกมที่จบด้วยผลเสมอ สองต่อสอง ผมดูภาพย้อนหลังแล้ว ผู้ตัดสินดาเรนอิงแลนด์ตัดสินตามสัญญาณของผู้ช่วยอากิลฮาวสันซึ่งยกธงให้เป็นลูกเตะมุมจากอีกฝั่งของสนาม กาซิมิโร่มงให้ยูไนเต็ดขึ้นนำจากลูกนั้น คุณอาจเถียงได้ว่าเราควรป้องกันให้ดีกว่านี้ก็จริงแต่ประเด็นคือมันเป็นการตัดสินที่ผิดไดช์กล่าวต่อในห้องแถลงข่าวที่แย่ยิ่งกว่าคือผู้ช่วยผู้ตัดสินอยู่ห่างจากเหตุการณ์กว่า เจ็ดสิบห้า หลาอยู่หลังแนวประตูแล้วเขาเห็นได้อย่างไร เราดูภาพแล้วเห็นชัดว่าบอลยังอยู่ในเส้นไม่ว่าจะเกิน สามในสี่ ของลูกหรือไม่ก็ตามมันยังไม่ออกแน่นอนน่าผิดหวังมาก ได้เรียกร้องให้ วี อาร์ เข้ามาช่วยตรวจสอบแต่ตามกฎ วี อาร์ ไม่สามารถตัดสินได้ในจังหวะเตะมุมมีการพูดถึงการขยายขอบเขตของ วี เอ อาร์ ให้ครอบคลุมใบเหลืองที่สองในฟุตบอลโลกปีหน้าแต่หัวหน้าผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกฮาร์เวิร์ดเว็บเคยกล่าวไว้ว่าตนไม่ต้องการให้ วี เอ อาร์ เข้ามามีบทบาทมากเกินไปโดยยึดแนวคิดยิ่งน้อยยิ่งดีทำให้เป็นไปได้ยากที่จังหวะเตะมุมจะถูกตรวจสอบย้อนหลังได้ในอนาคต มอร์แกน กิ๊บส์ไวท์กัปตันทีมฟอเรสต์กล่าวเสริมว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องมีการทบทวนจริงๆเพราะมันทำให้เราพลาดสองแต้มในวันนี้ นักเตะฟอเรสต์แซวแมนยูไนเต็ดหลังเกมก่อนเกมมีการพูดถึงฟอร์มร้อนแรงของแมนยูไนเต็ดที่ชนะมาสามนัดรวดทำให้แฟนบอลชื่อดังอย่างแฟรงค์อินเลตเจ้าของบัญชี The United Stand ซึ่งมีชื่อเสียงจากการประกาศว่าจะไม่ตัดผมจนกว่าแมนยูไนเต็ดจะชนะห้านัดติดต่อกันกลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง เซนเนอร์ลาเมนผู้รักษาประตูยูไนเต็ดเคยยอมรับว่ามุกของอินเลตกลายเป็นเรื่องขำๆในห้องแต่งตัวของทีมและดูเหมือนว่านักเตะฟอเรสต์ก็รู้เรื่องนี้ด้วยเนโกวิลเลียมวิงแบ็กของฟอเรสต์ได้โพสต์ข้อความประชดหลังเกมว่าเราควรได้อะไรมากกว่าหนึ่งแต้มในวันนี้ทรงผมนั่นคงต้องรอต่อไปละมั้ง อโมริมมองต่างชี้ยูไนเต็ดมีพัฒนาขึ้นจากฤดูกาลก่อน แม้จะมีดราม่าและคำบ่นจากฝั่งตรงข้ามรูเบน อโมริมเฮดโค้ชของแมนยูไนเต็ดกลับมองในแง่ดีถ้าพูดถึงเกมนี้เรามีช่วงห้านาทีที่ควบคุมไม่ได้เขากล่าวกับ Match of the Day ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเมื่อฤดูกาลก่อนเราคงรับมือไม่ได้เลยเมื่อโดนพลิกจากนำหนึ่งต่อศูนย์เป็นตามสองต่อหนึ่ง โดยรวมเรายังเล่นดีแต่มีช่วงที่พลังตกไปบ้างถ้าเรามีสมาธิเต็มที่เราคือทีมที่ดีกว่านักเตะทุกคนพยายามเต็มที่แล้วแต่เรายังมีศักยภาพจะทำได้ดีกว่านี้บางครั้งก็มีช่วงแบบนี้แหละวันนี้เราเสียสองแต้มไปและต้องเก็บสามแต้มให้ได้ในเกมหน้าแมนยูไนเต็ดจะต้องรอจนถึงวันเสาร์หน้าเพื่อเริ่มต้นเส้นทางชนะรวดครั้งใหม่โดยจะออกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ฟอร์มยังไม่แน่นอนอลันเชียเรอร์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษออกโรงเตือนเจดอนซานโชว่าตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายในการกอบกู้เส้นทางอาชีพของตัวเองกลับมาที่แอสตันวิลล่าซานโชหนีจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเล่นกับสิงห์ผงาดโดยหวังจะฟื้นฟูเส้นทางอาชีพกลับมาอีกครั้งแต่ว่ายังไม่สามารถยึดตำแหน่งในทีมได้เลยแถมยังไม่เคยอยู่ในสนามเต็ม เก้าสิบ นาทีเลยแม้แต่นัดเดียวเมื่อถูกถามถึงฟอร์มอันน่าผิดหวังของปีกรายนี้ทางเชียเรอร์กล่าวว่าผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจดอนซานโชทั้งในแง่ของการซ้อมและชีวิตส่วนตัว แต่เขามีโอกาสที่วิลล่าในตอนนี้ซึ่งถ้ามันไม่เป็นไปด้วยดีแล้วล่ะก็คนจะมองย้อนกลับไปแล้วพูดว่าเดี๋ยวก่อนนะนายได้โอกาสเพียบเลยนะโอกาสไม่ได้มีตลอดผมคิดว่ามันน่าอายมากเลยนะที่ถูกส่งลงเล่นในฐานะตัวสำรองแล้วโดนเปลี่ยนตัวออกอีกนัดเจอแมนซิตี้มันยังไม่ได้ผลสำหรับเขามีทางเดียวที่จะทำได้นั่นคือการทำงานหนัก ก้มหน้าก้มตาทำงานปรับทัศนคติให้ถูกต้องถ้าคุณทำแบบนั้นทุกอย่างจะดีขึ้นหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ